ถ้าประเมินจากเกมแรกวันนี้ดีกว่าเกมแรกต้องยอมรับเกมทำได้ดีการสลับตำแหน่งอ่ะมันทำให้
อืมอืม
shape การป้องกัน สี่ สี่ สอง compact ของทางฟิลิปปินส์ล้มเหลวเลย
แต่ว่าก็จะติงในเรื่องของจังหวะจบสกอร์จังหวะสุดท้ายก็จะมีหลายๆคนหรือว่าหลายๆหลายๆช็อตที่มันมันยังไม่เด็ดขาดมากพอครับ
อืม อืมธงวิเคราะห์ก่อนเกมได้ตรงมากครับ
รู้ไหมยังไง
ยังไงยังไงเล่าก่อน
สองลูกแรกที่เราได้ประตู
อืม
มาจากฟรีคิกธีรทรบุญมาทันเปิดทางด้านฝั่งขวา
อ่าลูกเปิด อืม
จากที่เอกนิษฐ์ได้ฟาวล์ แล้วก็เปิดเข้าไปธีรศิลป์มงเข้า
อืม อ่านาทีที่สาม
ลูกที่สองอ่าลูกที่สองมาจากเอกนิษฐ์ปัญญาเลี้ยงจี้เข้าไป
อืม
แล้วก็
ได้จุดโทษ
ถูกตัดฟาวล์ที่จุดโทษ
อ่า
พี่วิเคราะห์ไว้ว่า เราเอกนิษฐ์เนี่ยจะต้องอยู่พื้นที่ตรงนี้
อืม
และเรียกฟาวล์ตรงนี้ถ้าเจาะไม่ได้
อ่า
ต้องฟาวล์ฝั่งนี้ด้วยนะ
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าธีรทรเขาจะได้ปั่นเข้าไป
อ๋อโอเค
อ่าแล้วก็บอกว่าและเอกนิษฐ์ก็ต้องลากเข้าไปในเขตโทษ
ก็คือจังหวะปั่นนี่ก็คือ
เพื่อเอาจุดโทษ
in swing เข้าไป
ใช่อินสวิงเจก็บอกเดี๋ยวกูโดนอีก
อินเปิดโค้งเข้าหาประตู
ใช่ก็จริงๆก็วิเคราะห์ไปตามนั้นแล้วก็ลูกที่สองก็เอ่อที่บอกเอกนิษฐ์ต้องลาก
อ่า อืมอืม
ต้องลากเข้าไปในจุดโทษแล้วเพื่อเอาจุดโทษ
อืม อ่าก็
เขา
นี่นี่
คือ
ก็ถือว่าตรง
คือวิเคราะห์ไว้ก่อนเกมแล้วว่า
วิเคราะห์ไว้ก่อนเกม
ว่าจะได้ประตูจากฟรีคิกและจุด
แบบนี้เลย
ใช่
โทษ
แบบนี้เลย
และสองลูกแรกแบบนี้เลยแบบนี้เลยเป๊ะเลย
เป็นไง เป็นไงพี่บอล
ต้องต้องไปเป็นเทพทีหนึ่งแล้ว พี่ธงเมื่อกี้
รูปเกมการเล่นในนัดนี้พี่ธงเจอฟิลิปปินส์เนี่ยกับเกมที่เจอบรูไนเนี่ยรูปเกมแตกต่างดีกว่ากันแย่กว่ากันตรงไหนบ้าง
คือเกมที่เจอกับบรูไนอ่ะมัน การเล่นการครอบครองบอลแหละอยู่แดนที่สองกับแดนที่สามเกือบตลอด
อืม อ่า
มันไม่มีการอ่ามันไม่มีการย้ายแดนสักเท่าไหร่ก็พอเจอฟิลิปปินส์ก็มีการโต้กลับบ้างมีอะไรบ้าง
อืมอืม อ่าอ่า เบา
แต่แต่ดูเหมือนว่าการพัฒนาในเรื่องของการบิวอัพเกมจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนเนี่ย
ๆอืม
เอ่อมาโน่ทำได้ดี
อืม
โดยเฉพาะทางด้านฝั่งซ้ายที่มีการ rotation ปรับตำแหน่งทำให้การการคาดเดาในการป้องกันของ
อืม
วันนี้เอ่อฟิลิปปินส์ ล้มเหลวเลย
อ่า
วันนี้วันนี้วันนี้เกมทำได้ดีมากต้องยอมรับเกมทำได้ดีถือว่า
อืมอืม
ถ้าประเมินจากเกมแรกวันนี้ดีกว่าเกมแรก
อ่าดีกว่านะ
ดีกว่าเกมแรก
โอเคพี่พี่บอลว่าไงพี่ดูสองนัด
ผมมองว่าเดียวเกมแรกครับ
อ๋อดีเหมือนกัน
เพราะเกมแรกผมไม่ได้ดู
อืม
<laughs> ไม่ไม่ด้วยด้วยฟุตบอลทัวร์นาเมนต์นะครับจากจาก
ลอกลอก
อืม
ประสบการณ์เกมแรกทุกคนใหม่อยู่ทุกคนมารวมตัวกันไม่นานใช่ใช่อาจจะด้วยคู่ต่อสู้อาจจะไม่ได้แข็งมากแล้วก็วิธีการเล่นอาจจะยังไม่
อ่าออกตัวออกตัว อืม
smooth ซึ่งวันนี้พี่ธงก็บอกว่ามัน
จ้ะ
smooth ขึ้น
ครับ
นะครับซึ่งก็จริงๆการเข้าทำการสร้างโอกาสได้เยอะขึ้นโอเคฟิลิปปินส์อาจจะแข็งแกร่งกว่าบรูไนอยู่
อ่า อืมอืม
สักหน่อยนึงได้มีหือมีอือขึ้นมาบ้างแต่ว่า
อ่า
เราก็ทำได้ดีโอเคสกอร์อาจจะถ้าเทียบจากโอกาสที่เรามีในวันนี้สกอร์มันอาจจะอาจจะดูน้อยไปหน่อย
เออ
แต่ว่าวิธีการหรือความเข้าใจกันและกันในทีมมันมีมากขึ้น
ดีขึ้นอ่
ครับ
ครับผม
าก็เห็นผลอย่างที่บอกไปบอลทัวร์นาเมนต์เนาะถ้าออกตัวนัดแรกโบ๊ะแบบหืมเนียบเลยเงี้ยมันจะค่อยๆ
อืม
เหมือน
เหี่ยวลงนะ
อังกฤษเหมือนอะไร
อ่าอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
หลายๆอย่างดูอาร์เจนสิใช่ครับ
แพ้นัดแรก แต่ของเราอย่าแพ้นะถ้าของเราแพ้นี่
ไม่ไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นก็ได้
อิฟอายเลยนะบอกกันเลยนะ
ไม่ไม่นี่ยังขึ้นไม่สุดยังไปดิ
ไปได้อีกนะ
ใช่ไปได้อีกไปได้อีก
ไปดิ ไปดิ
อ่ายังไปได้อีกยังไปได้อีกโอเคอ่าทีนี้อ่าจุดเด่นของเกมนี้เนี่ยอ่า เอาที่แบบเห็นชัดเลยนะ
ครับ
ที่พี่ธงบอกว่าดีกว่าเนี่ยแล้วพี่บอลก็บอกว่าดีกว่านัดแรกที่เห็นชัดที่สุดคือตรงไหนพี่
สำหรับพี่ก็คือในเรื่องของความแม่นยำในการจ่ายบอล
อ่า
ความแม่นยำแล้วก็ความเข้าใจในการเคลื่อนที่
อืมอืม
วันวันนี้วันนี้ทำได้ดีการสลับตำแหน่งอ่ะอย่างที่บอกข้างต้นน่ะ มันทำให้เชฟการป้องกัน สี่ สี่ สอง compact ของทางฟิลิปปินส์แตก
อ่า
โดยเฉพาะฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมว่า บดินทร์เนี่ยจะโยกตัวเองออกไปด้านซ้ายริมเส้นเลยแล้วก็ศาสลักษณ์เนี่ยขึ้นสูงแทน
อืม อืม
พอทีนี้มันบิดมัน shape มันก็เลยแตกมันมีช่องเยอะ
อืม เออเออคือสไตล์เนี้ยเสริมพี่ธงนิดนึงคือถ้าใครดูแมนซิตี้อ่ะสไตล์นี้เลย
อืมครับ อืม อืม
ทางซ้ายอ่ะกันเซโร่ตัดเข้าใน
เออ เออ
อ่าแล้วโฟเดนกรีลิชอะไรอ่ะมันก็ดึงไปสุดเส้นเลยอ่ะ
เอออืมใช่ใช่
เออแล้วพี่บอลอ่ะ
อีกฝั่งอีกฝั่งนึงขอโทษทีนึงอีกฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นเอกนิษฐ์เข้าใน
จ้ะ อืม
แบ็คขวาออกทาง
อ่าสุพนันท์
สลับกัน
ผมก็มองว่า หลักๆก็คือน่าจะเรื่องความความเข้าใจกันเองในในตัวของผู้เล่นระหว่างตำแหน่งต่อตำแหน่งครับการสื่อสารกันหรือว่าการอ่าน
อืม อืม
character ของแต่ละคนมันมันค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นเพราะ
อ่า เข้าใจกันมากขึ้น
ใช่ต่างคนโอเคแหละเคยเล่นทีมชาติกันมาบ้างอยู่แล้วแต่ว่าพอกลับไปเล่นสโมสรเนี่ยวิธีการแท็กติกมันก็จะแตกต่างกันออกไปมันอาจจะไปกลืนกับสโมสรแต่พอมาเล่นทีมชาติมันก็มารวมกันใหม่มา
อ่าใช่ใช่ใช่
mix กันใหม่มาจอยกันใหม่ซึ่งมันชัดเจนกันมากขึ้นแต่ว่าก็จะติงในเรื่องของจังหวะจบสกอร์จังหวะสุดท้ายก็จะมีหลายๆคนหรือว่าหลายๆหลายๆช็อตที่มันมันยังไม่เด็ดขาดมากพอครับ
อืม อืม นี่มันน่าจะได้ประตูเยอะกว่านี้เหมือนที่พี่บอลว่านะ
ครับ
ครับ
โอกาสเราเยอะมากเลยนะ
อืม
คือเริ่มเกมด้วยการเล่น สี่ สี่ สอง สักพักก็ปรับมา สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ สาม สาม พี่ธง ตะกี้พี่ธงบอกก่อนช่วงท้ายเกมที่เขาปรับระบบใช่ไหม
ครับ
คือไอการที่พอเราขึ้นนำเร็วเนี่ยแล้วเราปรับแท็กติกเนี่ยมันลองระบบไหมหรือว่าคิดไว้อยู่แล้วว่าเอ้ยก็ปิดเกมแพ็กเกมไปหรือยังไง
ไม่ได้ลองระบบหรอกเพราะว่าการเล่น
อืม
สี่ สี่ สอง การใช้อดิศักดิ์ไกรษรกับธีรศิลป์เนี่ย
อืม
เอ่อในครึ่งแรก หรือหกสิบนาทีอ่ะช่วงรวมถึงต้นครึ่งหลังด้วย
อืม
ที่ครึ่งหลังที่เขาไม่เปลี่ยนเพราะว่าเขาต้องการประตู
อ่า
แล้วก็ทั้งอดิศักดิ์ทั้งธีรศิลป์เนี่ยต้องทำงานทั้งขณะรุกและรับมันมันใช้พลังงานไปเยอะ
อืม
ดังนั้นการเปลี่ยนตัวออกก็แน่นอนอ่ะพลังงานเริ่มเริ่มน้อยลง
อ่า
ก็ต้องเปลี่ยนตัวอื่นลงไปซึ่งก็พอเปลี่ยนตัวอื่นลงไปก็น่าไปแค่สามคนน่ะ
เออ
เออก็เหลือคนเดียวมันก็ต้องเอากลางมันก็ต้องมาเป็นเสียมสามหรือสองสามหนึ่งอยู่แล้ว
อืมอืม
ซึ่งเอ่อ pattern แบบนี้มาโน่เขาเตรียมไว้ตั้งแต่เกมที่อุ่นเครื่องกับ กับเอ่อเมียนเมียนมา
ไต้หวันป่ะ อ่าเมียนมาแล้วมา
พม่าอ่าพม่าแล้วเดี๋ยวหาฝรั่งอีก
อ่าได้เมียนมาพม่าได้ ก็เมียนมาได้เมียนมาพูดได้
เบอร์มาเบอร์มา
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 เออเบอร์เบอร์มากเหมือนกันช่วงหลังเนี่ยนอนน้
เออ เออ
<laughs> ใช่
อย
ตาเบอร์เบอร์นะ <laughs> นั่นแหละประมาณแบบนี้ครับอืม
อ่าอ่าก็ถือว่าเปลี่ยนนี่ตะกี้ <laughs> คนตะกี้บอกว่าเปลี่ยนลงมาเปลี่ยนตัวสามคนผมง่วงเลยครับ
อืม
ส่งผลเยอะนะ
มันมันมีอยู่สองอย่างคือตรงกลางเนี่ยธีราทรดันขึ้นไปข้างบน
เออไม่เคยเห็นเหมือนกันนะพี่บอลนะ
ไม่ อ่าไปเล่นบน
ใช่ใช่ใช่ไปเล่นเป็นเบอร์สิบเลยใช่ไปเป็นเบอร์สิบ
พี่อุ้มไปยืนเบอร์สิบเลยอ่ะ
แล้ว เออ ฟิลิปปินส์เขาปรับระบบด้วยเปลี่ยนเป็นหลังสามด้วยวิธีการโจมตีก็แตกต่างมันก็เลย
อืม อืมอืม
มันก็เลยไปไงมันก็เลยเป๋ไป